ตึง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  ท่านผู้โดยสารโปรดทราบบุคคลใดที่ดื่มกางเกงในไว้ท้ายรถกรุณามาเก็บด้วยถุย <laughs> โอเคครับวันนี้เราก็จะมาสุ่มกันนะครับถุย <laughs> นะโอ้โหได้ของกากด้วยนะฮะนะโอ้ เข้ามาตรงนี้แล้วแบบ <laughs> ช้ำนะฮะเจ็บช้ำนะฮะนะไม่มี skill ทองไม่มีอาวุธทองนะครับนะมีแต่เพชรนะก็ตั๋วโง่ๆ <laughs> โอเคครับตอนนี้โอ้ยเข้ามาแล้วเห็นแบบพลังงานนะฮะกดใช้แม่งเลยนะครับเห็นแล้วแบบปวดใจนะฮะปวดใจปวดตับปวดไส้ปวดพุงนะฮะเดี๋ยวเราจะกดมาสักพันหนึ่งก็พอนะครับนะ โอ้โหอะไรวะเนี่ยอืมครบปะเนี่ยเออเดี๋ยวดูอีกรอบโอเคเหลือสิบหกอันนะครับโอเคเลยนะฮะโอ้โหเรียกได้ว่าโคตรช้ำ <laughs> นะเดี๋ยวเราจะไปฟาร์มเป็นอันไหนดีอาวุธดีไหมหรือว่าบัตร อี พี บัตร อี พี ดีกว่าเนาะนะฮะฟาร์มมาสักหน่อยแล้วกันนะฮะอ่า หรือว่าไปฟาร์มค่าความสนิทดี เอาไหนดี เอออันไหนดีอันไหนดีเอาเป็นฟาร์มค่าความสนิท เพราะว่าต้องการอันนี้นะฮะนิดหน่อยแล้วกันนะฮะเพราะว่าเอาไปอัพค่าความสนิทตัวอื่นนั่นเองนะฮะนิดหน่อยแล้วกัน อ่าแค่นี้ก็พอเนาะน่าจะพอนะครับ อ่ากดอันนี้ไป อันนี้ไปอ่าแล้วเราก็ยังไงดีฟาร์ม อ่าฟาร์มต่อฟาร์มต่อแค่นี้แล้วกันนะครับ อ่าไปฟาร์มเป็นบัตร อี เอ็กซ์ พี ดีกว่านะครับ อ่า เดี๋ยวเดี๋ยว อัพได้ปะเนี่ย อ่ากดทับหนึ่งครั้งนะฮะ เดี๋ยวเดี๋ยวไปกดทับหนึ่งครั้งทำไมวะเนี่ยทำไมไม่กดทับสิบครั้งวะเนี่ย <laughs> ประสาทหลอนอะไรวะเนี่ยเออนะฮะอ่าหมดแล้วนะฮะ เรามาดูกันว่าจะบวกได้หรือเปล่าบวกไม่ได้นะครับเดี๋ยวไปกดมาเพิ่มดีกว่า อ่าตอนนี้ใช้ไป สองพัน แล้วนะครับหากกดรับมาก็จะได้เพชรนะฮะเท่าไหร่เดี๋ยวเนี่ย จะคุ้มไหมเนี่ย <laughs> โอ้ยนะฮะตีไปเลยเจ็ดร้อยเพชรนะฮะได้มาจากตรงนี้นะครับอืมเมื่อก่อนนี่ใช้เสร็จแล้วก็ ไม่อยากจะพูดนะครับอ่าเรามาดูตรงนี้ดีกว่านะครับนะนี่เลยเป็นถุงไคโอก้านี่มาแบบ ทุกอาทิตย์หรือเปล่าเนี่ยถุงเนี้ยเออนะครับมาทุกอาทิตย์มาเห็นทุกอาทิตย์เลยนะครับนะคนที่ใช้พลังกายส่วนใหญ่นะฮะหวังอันนี้เลยนะครับนะหวังหนึ่งคือหวังเพชรนะฮะสองคือหวังตรงนี้นะครับไหนวะเนี่ย อ่าอ่าหวังนี้ฮะเป็นบัตรอันนี้นั่นเองนะฮะที่เอาไว้อัพ status นะฮะนะก็หรือว่า skill ทองอะไรพวกนี้นะฮะเป็นอันไหนวะเนี่ยเออนี่ skill ทองนะฮะแล้วก็อันนี้เป็นอาวุธทองนะฮะหลายคนคงหวังสองอันสามอันนี้นะฮะแล้วก็เพชรนั่นเองนะฮะเพชรเมื่อก่อนได้แปดร้อยแปดสิบแปดเพชรหรือเปล่านะครับประมาณนี้เลยเยอะกว่าอันนี้มากเลยนะครับนะผมรู้สึกว่ากิจกรรมมันจะ drop ลงนะครับนะกากลงนั่นเองนะ โอ้เรียกได้ว่าโอ้โหอะไรวะไม่เอาใจแฟนๆหน่อยเหรอ จี เอ็ม นะฮะ <laughs> นะอย่าให้เจอไหนนะฮะเดี๋ยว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  ทำอะไรไม่ถูกนะครับโอ้โหเจอกิจกรรมแบบนี้ช็อกเลยนะครับอ่ากดรับมากดรับมา อ่านะฮะตรงนี้หกร้อยเก้าสิบเก้าเพชรเลยฮะ อีกเพชรเดียวจะงกทำไมวะเนี่ย อ่า โอเคกดมาแล้วนะครับผม เอาละฮะคุณผู้ชมครับสำหรับวันนี้ก็ฝากกดไลค์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับนะนานแล้วหลายคลิปแล้วไม่ได้พูดแบบนี้นะครับนะยังไงก็ฝากกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับนะ เรียกได้ว่าการเป็นกำลังใจนี่เป็นสิ่งสำคัญเลยนะฮะวันข้างหน้านี่ไม่มีกำลังใจผมอาจจะไม่ได้ทำคลิปอีกต่อไปก็ได้นะฮะกำลังใจนี่เป็นสิ่งสำคัญที่สุดเลยนะครับนะต้องขอขอบคุณนะครับที่เข้ามารับชมนะฮะอย่างน้อยก็เอามืออันนุ่มนิ่มของคุณผู้ชมนะฮะกดติดตามกดไลค์ให้ผมด้วยนะครับนะ นะฮะโอเคครับผมนะวันข้างหน้าอาจจะมีเกมแบบโอเคนะที่ผมเล่นแล้วแบบโอเคมันไปกับเกมนี้ได้ผมสนุกเกมนี้คุณผู้ชมแบบดูผมผมรักเกมนี้โอเคผมเล่นเกมนั้นนะครับนะก็ นะ วันข้างหน้าไม่แน่ไม่นอนนะครับผมนะ เอาไว้เจอกันคลิปหน้าแล้วกันนะฮะสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะฮะบ๊ายบายมีแค่นี้แหละครับนะแล้วก็ <laughs> ช้ำนะฮะขอกิจกรรมหน้าขอแบบดีๆกว่านี้แล้วกันฮะอ๋ออีกอย่างหนึ่งนะฮะเกมนี้เขาบอกว่าน่าจะมีแบบอัปเดต patch ใหม่นะฮะเร็วๆนี้นะครับเร็วๆนี้ ทุยนะฮะเร็วๆนี้เลยนะครับก็ที่เขาแบบเปลือยๆมานะก็เขาจะมีการเพิ่มนะฮะเป็นเลือดของบอสโลกนั่นเองนะฮะก็จะได้แบบตีกันยาวนานขึ้น damage ก็จะแบบได้หนักสมใจ ท่านเลยนะฮะนะก็ไว้ติดตามรอ patch หน้ากันแล้วกันนะฮะสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะฮะไปจริงๆแล้ว <laughs> นะฮะบ๊ายบาย